คุณพ่อเขาตายมาตั้ง5 ปีแล้ว เขาไปโรงเรียนกลับมาเขาก็ไปขึ้นมะพร้าวเขาไม่มาบ้านนะมาถึงก็ส่งตังค์ให้ ใครมาจ้างไปไหนเขาก็ไป เอาสารพัดไม่ว่างานอะไร บอกแม่หนูจะไปทาสีนะจะไปใครแล้วลูกเพื่อนชวนไปก็รถลุงแช่มเขาว่างี้ ค่าแรง110 บาท ถามเขาเขาก็บอกเขาไม่เหนื่อยเวลากลับมาเหนื่อยไหมลูกเขาก็ว่าไม่เหนื่อย ทำเพื่อแม่จะรักษาตาแม่อะไร อยากให้ตาแม่หาย ที่เห็นทุกวันนี้ เห็นความรักของลูก แม่ก็ดีใจละ
ความรักที่มีต่อกันในครอบครัว คือพลังที่ยิ่งใหญ่ สานรักโครงการสนับสนุนสถาบันครอบครัวจาก AIS